สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ดเราก็ มาถึงแล้วนะคะเนาะ
เจ้าของ
หยิบกวาดเด็ก
วางเป็น เอง
อืม เออ ถ้าจีให้ดีเอา ไม้ก็ได้เอาไม้มาวางแล้วก็วางไว้ถึงไม้ เอาไม้มันนุนเอา มันจังบ่เลอะดิน เอาไม้หรือว่าอิฐบล็อกก็ได้แล้วแต่ อิฐบล็อกเขาก็มีนี่เอาอิฐบล็อกในวางก็ได้ เออ เอาอิฐบล็อกนี่มาวาง วางหัวท้ายเลยก็โอเคแล้วล่ะ วางเรียงเออ เออเอาอิฐบล็อกมาจาก
นี่นะครับ
สองก้อนสามก้อนนี่หัวทั้งคุณน้ำทั้งที่น้ำ
มือเอาดอกอันไม้
อืม
เอาทั้งหุ่น
เอาก็วางให้มันนี่ที่ละตรงตรงกลางมัน เวลาวางเหล็กนะมันมันจะเอ็นถ้าเขาวางแบบนี้นะเขาต้องวางอันนี้นะเอาเข้าใกล้ๆหน่อย พี่ มึงพี่อยู่นั่นก็เอาไว้ตรงกลางๆ มันจังบ่เอ็นตรงกลางเออ นั่นละเงียบไปอีกจังน้อยก็ได้ อืม อ่าจะวางไปเลย อ่าแล้วก็เอาบล็อกมาเฮี้ยงไปที่ล่ะ เอาเอาแล้วได้เฮ็ดเอา
โอ้นะตัวมันมาเลย
อืมตุ่ม อืม
อืม ดู
ไปสองก้อนกันก้อนนี้ก้อนนี้
โอ้มันแบบมือ
อืม อืมเฮ็ดแบบนี้แหละต้องพูดกับคือกัน ลูกต้องพูดคือกัน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ